สวัสดีครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับผมนี่เลยครับนะทดสอบกันไปเรียบร้อยนะสำหรับ BOSS ME แปดสิบ ต่อตรงเข้ามิกเซอร์นะครับนี่นะครับก่อนส่งเราจะมีการ test แบบนี้ให้คุณลูกค้าได้ดูได้เห็นเลยนะครับว่าของใช้งานปกติแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้นะครับนะก็ปิดการขายเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่ว่าต้องถ่ายคลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับโอ้โหหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับนะฮะหมายถึงว่าคนอื่นนะ <laughs> แต่สำหรับใครที่ซื้อกับเราเนี่ยคืออยากให้มั่นใจอยากให้ปลอดภัยนะครับก็เลยต้องถ่ายคลิปแบบนี้ให้ดูนะครับจะได้มั่นใจปลอดภัยว่าหนึ่งเลยเนี่ยคุณเห็นของจริงเห็นสภาพของด้วยสองจะได้เห็นการรีวิวสามเนี่ยนะครับมีรีวิวใน YouTube อีกทีนึงด้วยก็คือรีวิวการแต่งเสียงนั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้เรา ตั้งไว้ให้เรียบร้อยอันนี้เรากดปิดก่อนนะครับเพื่อให้มัน ให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นว่า มันใช้งานได้นะครับอ่านี่ครับนะอันแรกก็เป็นเสียง clean สอง clean chorus สามเสียงแตกสี่เสียงโซโล่ประมาณนี้นะครับอันที่ส่วนอันที่สองเนี่ยนะครับผมก็ตั้งให้เป็นเสียงโซโล่หมดเลยนะครับเพื่อจะเอาไปใช้งานนะอ่าก็คือเวลาเอาไปถึงสมมติอยากได้เสียงโซโล่เสียงนี้ให้เอาไปไป save ใน preset ใหม่นะครับ save ยังไงก็คือกด save หนึ่งครั้ง นะครับอ่าสมมติเลื่อนไปแบงค์ที่สามนะครับอยู่อันที่สี่ก็เลื่อนไปให้มันกระพริบแบบนี้นะครับพอกระพริบแบบนี้เสร็จปุ๊บให้กดไว้อีกหนึ่งที นี่คือวิธีการ save ที่เสร็จสมบูรณ์เห็นไหมเสียงเก่านะครับก็ยังอยู่ในแบงค์นี้เห็นไหมอ่าเสียงใหม่สมมติว่าคุณอยากได้แบบนี้แหละพี่จัมโบ้แต่ว่าเวลาผมเอาไปปรับแล้วเนี่ยผมอยากได้เสียงแหลมอีกอะไรเงี้ยก็ไปเพิ่มแหลมพอเพิ่มแหลมเสร็จปุ๊บก็กด save สองทีแค่นั้นเองครับเห็นไหมอ่า preset เก่าก็ยังอยู่สมมติว่าคุณแบบ ปรับแบบโอ้เละเทะเลยอ่าสมมติปรับเละเทะเลยนะ แล้วอยากได้ preset ของพี่จัมโบ้ทำไงก็กลับมาแบงค์ที่สอง นะครับเห็นไหมอ่าเป็นเสียงโซโล่แบบนี้เห็นไหมอ่า นี่นะครับนี่คือการบริการแบบมืออาชีพครับเราไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะครับเราต้องเรียกว่า มีการ set up มีการรีวิวการใช้งานแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างเลยเห็นไหมนี่แหละครับนี่คือใครที่ซื้อขายกับเราอุ่นใจสบายใจและที่สำคัญคือมีความเป็นมืออาชีพด้วยแนะนำกันอย่างมืออาชีพเลยเอาไปใช้ติดการใช้งานตรงไหนอย่างไงเอาไปต่อตรงต่อเข้ามิกเซอร์ต่อหน้าตู้ต่อ return อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ปรึกษาเราได้เลยนะครับเราเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นผู้ชำนาญหรือผู้ช่ำชองในเรื่องนี้เลยและเรียกว่าเราขลุกกันเลยดีกว่านะเราขลุกกันแบบว่าเนี่ยครับคุณจะเอาแบบว่านะต่อเข้า amp ต่อเข้าหน้าตู้ต่อเข้ามิกเซอร์นี่นะผมอัดเนี่ยผมเพิ่งลงไปนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมอ่า นะครับผมเพิ่งลงไปเห็นไหม นี่นะครับนะคือมันชัดเจนขนาดนี้นะครับมันเขาเรียกว่า มันอุ่นใจอะนะครับเนี่ยเวลาคุณได้ดูสมมุติคุณนั่งดูอยู่เนี่ยมันก็อุ่นใจใช่ไหมผมก็อุ่นใจว่าเอ้ยผมส่งของที่ เรียกได้ว่า มันใช้งานปกติไปให้คุณนะคุณก็อุ่นใจที่เฮ้ยได้รับของที่มันปกติเว้ยเขามีของจริงเว้ย ไม่ต้องเอานอนตีนไก่หน้าผากบางคนเนี่ยโอนเงินกันไปเนี่ยเอานอนตีนไก่หน้าผากเลยโอ้กูจะได้ของหรือเปล่าวะมีแค่รูปเฉยๆไม่มีอะไรให้กูดูเลยพรุ่งนี้กูต้องไปโรงพักอีกแล้วกูต้องถามคนโน้นถามเครดิตถามไปร้อยคนก็ยังไม่มีเครดิตถูกไหม แต่เนี่ยเขามีวิดีโอให้ดูคุณลองเปรียบเทียบดูเอานะครับอ่าระหว่างของถูกกับของสมเหตุสมผล นะครับร้านเราเนี่ยขายเรียกว่าสมเหตุสมผลดีกว่า นะครับอ่ามันมีเหตุและมีผลทำไมคุณต้องซื้อและทำแล้วทำไมหลายๆคนต้องยอมจ่ายเงินให้ร้านกับให้ร้าน Jumboh Guitar Fire เพราะแบบนี้นี่เองเพราะความอุ่นใจนี่ไงคุณซื้ออะไรวันนี้คนซื้อรถซื้ออะไรทำไมคนซื้อเบนซ์ซื้อ บี เอ็ม เพื่ออะไรความปลอดภัยความอุ่นใจมันแรงขับโก้หรูเท่ใช่ไหมอ่ามันแตกต่างกันวันนี้คุณขี่ วีออสเป็นไงครับโอ้โหน้ำมันก็แพงใช่ไหมแดดก็ร้อนแอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างอะไรเนี่ยครับเหมือนกัน ซื้อความปลอดภัยซื้อความอุ่นใจซื้อความเป็นเขาเรียกว่า First Class เลยนะครับนี่นะครับนี่คือการบริการของร้าน Jumboh Guitar Fire มันจะเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะอันนี้ก็ปิดการขายไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะกำลังจะแพ็คของนี่เห็นไหมเนี่ยวิดีโอการแพ็คของก็มี ให้คุณดูแบบเห็นๆเลยนี่เห็นไหม เนี่ยแหละครับเห็นไหม คุณโอนเงินมาทุกบาททุกสตางค์คุณได้รับของตามรีวิวอย่างเงี้ยมันโอเคไหมมัน win-win ถูกไหมมันปลอดภัยถูกไหมอ่านี่ครับนะเวลาขายของก็เหมือนกันครับผมก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันครับใครที่ไม่มีวิดีโอรีวิวหรือว่าอ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะผมก็ต้องแบบว่าให้ส่งของมาก่อน หรือว่าแบบนี้ก็ได้แบบนี้ตัวนี้จริงๆก็ส่งมาก่อนนะส่งมาแล้วก็ test test จนผ่านผ่านเสร็จปุ๊บก็ค่อยลงขายอะไรอย่างงี้นะครับนะก็เป็นแบบนี้เนาะเออประมาณนี้นะกันนะครับนะผมไม่ได้รีบร้อนนะครับนะก็หาของกันเรื่อยๆใครที่สบายใจเราเราต้องซื้อความสบายใจใครที่ไม่มีวิดีโอรีวิวหรือไม่มีรูปภาพหรือแบบ ทำตัวไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็อาจจะต้องผ่าน ถูกไหมอ่าเราก็ต้อง save ความปลอดภัยเงินใช่ไหมเออใครจะโอนไปโอ้โหเจ็ดแปดพันเก้าพันหมื่นสองหมื่นถ่ายสี่ห้าหมื่นใครจะโอนไปโดยที่ไม่มีรีวิวไม่มีอะไรเลยถูกป่ะอ่าแน่นอนนะผมนะซื้อได้หมดแต่ว่าต้องมีวิดีโอรีวิวแบบนี้นะครับให้มันชัดเจนทำอะไรเดี๋ยวนี้การถ่ายวิดีโอเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเรื่องง่ายมากนะหยิบ มือถือขึ้นมาเนี่ย คุณถ่ายวิดีโอได้แล้วเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องไปแต่งเติ่งอะไรเหมือนผมเลยเนี่ยถ่ายมันดิบๆอย่างนี้แหละครับถ่ายเข้าไปเพราะว่าอะไรคือ เราเป็นผู้สื่อสารนะลูกค้าเป็นผู้รับสารคือเขาจะได้รู้ใช่ไหมว่าเอ้ยของเขาเป็นยังไงของเขาใช้งานได้ปกติไหมเออแล้ว set up อะไรมาให้ยังไงบ้างเนี่ยเนี่ยคือความชัดเจนนี่แหละครับเนี่ยผู้ใหญ่หลายๆคนดูผมอยู่วันนั้นนะผมต้องชัดเจนมากๆเลยนะวันนี้เราโตแล้วเราผิดพลาดมาเยอะแล้วนะเราต้องทำให้มันชัดเจนให้มันดีที่สุดทำไมจึงต้องถ่ายรีวิวแต่ละตัวเลยเพราะว่าอะไรบางทีของไปปกติ แต่เวลาถึงมือลูกค้าบางทีเนี่ยเอาไปเสียบไฟเสียบหม้อแปลงกันผิดประเภททำให้ไม่ติดขึ้นมาอีก เป็นเรื่องกันอีกกลายเป็นเราของเราส่งของพังให้ลูกค้าอย่างนี้ถูกไหมอ่ามันมีครับผมมีไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมีเคยเกิดขึ้นครับคนอยากลองของเอาหม้อแปลงอันอื่นมาเอาบวกนอกลบในเอาบวกในลบนอกมาเสียบ สรุปแล้ว บอร์ดเปิดเจ๊งบงอะไรมั่งก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับเห็นไหมเราต้องถ่ายคลิปวิดีโอยืนยันแบบนี้ไว้นะใครจะทำมาเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับต้องถ่ายคลิปไว้แบบนี้เดี๋ยวนี้ การสั่งออนไลน์มันค่อนข้างจะเยอะแล้วที่สำคัญคือ ลูกค้า ผมบอกให้เลยมันมีร้อยแปดเล่ห์เหลี่ยมของคนคนที่จะไม่เอาคนถูกเมียด่าผัวด่า ซื้อมาทำไมมึงซื้อมาทำไมแพงมึงก็ทำให้มันพังแล้วมึงก็ส่งกลับไปนะมีเยอะแยะ นะครับมีเยอะแยะครับผมนะของไปดีๆบ้างทำของตรงของแตกบ้างอะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะไปหมด นี่ครับร้อยเล่ห์เหลี่ยมคนเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเนี่ยผมกล้า ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยนะของมันปกติแบบนี้เลยนะอ่าแล้วเวลาแพ็คไม่ต้องห่วงนะผมแพ็คแบบว่า บับปง bubble เนี่ยของผมเนี่ยผมซื้อมานะหนาๆแบบนี้เลยนะอ่าเพราะนั้นนะไม่ต้องห่วงครับผมนะเราเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพแน่นอนเราค้าขายแบบมืออาชีพนะเราเขาเรียกว่าค้าขายค้าขายแบบจริงใจแล้วกันเนาะอ่าโอเคนะครับนะใครจะซื้อกับเรานี่เรียกได้เลยว่าปลอดภัยมั่นใจมีวิดีโอรีวิวแล้วก็การพูดการจานี่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ นะเพราะเราเป็นมืออาชีพนะครับดูแลอย่างมืออาชีพดูแลอย่างตรงไปตรงมาของเสียนะสมมติอ่ะอันนี้สมมตินะอันนี้เอาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยกดไม่ติดเรารับคืนเลยคุณไม่พอใจคุณไม่ต้องแพร่มอะไรเลยไม่ต้องพูดเลย <laughs> เอาจริงๆผมรับคืนเลยคืนเงินเต็มจำนวนเอาจริงๆครับ เนี่ยนะวันนี้เราต้องดูจุดนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เอ้ย ไอ้น้องอันนี้ใช้ไม่ได้จะคืนเงินยังไงไม่รู้พี่ผมเอาเงินไปใช้แล้วโอ้ตายแล้วเห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นปัญหากันอีกถูกไหม นี่นะผมทำไมถึงย้ำเน้นย้ำณจุดนี้เลยว่าการซื้อของเนี่ยซื้อกับใครก็ได้แต่ซื้อแล้วถ้าคุณต้องคิดด้วยว่าถ้ามันมีปัญหา มันจะจัดการกันยังไงต่อ อันนี้แหละช็อตนี้แหละคุณต้องคิดด้วยไม่ใช่เอ้ยเขาขายถูกขายโน่นนี่นั่นอะไร ซื้อเลยแต่เวลาถ้าเกิดมันพังขึ้นมาหรือมีปัญหาขึ้นมาหรือ คุณจะใช้งานแล้วคุณใช้งานไม่เป็นเนี่ย อันนี้นี่คือปัญหาของคุณละถูกป่ะเฮ้ยจะไปถามใครวะ ถูกป่ะถามพี่จัมโบ้เขาก็เกรงใจเฮ้ยไม่ได้ซื้อของเขาโอ้มาถามเลยครับเข้าคอร์สเลยผมจัดยัดเข้าคอร์สได้จบเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ ไปมั่วกันในคอร์สไปสุยกันในคอร์สได้เลย เห็นไหมอ่านี่ครับขายจริงส่งจริงสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะฮะ นะอย่าไปซีเรียสนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์จัดไปครับ